สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ เจ๊ตังอยู่ที่บ้านของแม่หน่อยนะคะท่านผู้ชม มาหอดมาถึงแล้วนะคะ บ้านของแม่หน่อยพี่น้อง คุณแม่เพิ่นอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังกวาดบ้านอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปติดตามตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมว่าแม่หน่อยฝันดีหรือยังนะคะ หรือว่าตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนาะ แม่หวัดดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า ลมมาเมื่อคืนนี่ใบไม้หล่นจ้ะ
บ่ แม่นบ่
ลมมาแห้งเมื่อคืน
อ่ะนั่งนี่เนาะ
จ้า
จะนั่งหันก็ได้
ปวดใบไม้ออกลมแห้งคือ
เดี๋ยวจะได้โค้งสุดท้าย FC ว่า ตามแม่หน่อยเบิ่งแน่ว่าตัวเลขเฮามีการเปลี่ยนแปลงบ่
บ่จ้ะ
บ่
ฝันดีจะได้ หลังจากได้เลข
เอ้า ฝันดีแล้ว
จ้าฝันได้ของได้นั่นได้นี่อยู่แม่จ้ะ
อันฝันเมื่อใดค่ะ
แน่ฝันน่ะหลังจาก เมื่อมือมาสัมผัสแม่
อ๋อ หลังจากกลับไปแล้ว
เออ จ้า
กะฝัน
ฝันอยู่จ้า
หมายความว่าหลังจากได้ตัวเลขมาแล้วนี่ฝันแม่นบ่ค่ะ
จ้าจ้า เพราะว่าเอาตัวเลขมาแล้วครับ
อืม
มานอนยามมื้อแลงฝันว่าเพิ่นเอาของมาเป็นเสื้อผ้าใหม่ๆมาให้จังซี่แม่จ้า
อืม เพิ่นเอาของมาให้
จ้า
โอ้พี่น้องจะเสียงดังแหน่จักหน่อยให้แม่น้อยเว้าสีดังๆเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามีเสียงแหม
จ้ามันเป็นงานบุญ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่งสิแล้ว
เออเอา
อยู่เรือนอยู่ใกล้วัด
ค่ะ กะเป็นจั่งใดก็แม่ เพราะว่ามื้อนั้นเฮามาถ่ายให้ FC ฟังนี่ตัวเลขของเฮานี่สิมีตัวเลขของ
อันของอัน เลขซองไหมจ้ะ
จะมีของเลขซอง
จ้า
ค่ะ
247ไหม เลขซอง
247
จ้ามันเข้ากับเลขแม่พอดีมันลงท้ายกับ27
ได้มาจะใดก็เว้าให้ FC เพิ่นมาใหม่ฟังแหน่เลขซองนี่ถึกมาจากงวดแล้วนะคะ
โอ้ถือมาสองงวดแล้วจ้ะ
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่สามเพิ่นเอามาให้น่ะ
ค่ะ
เพิ่นออกบางหันมันออกหกหกนั่นก็หก หกสามบอกนั่นก็
ค่ะ 63
32บอก
ค่ะ 63 กับ 32
สาม 632เนาะแม่นบอก263
โอ้
ตอนนั้นเพิ่นให้
เพิ่นให้หยังก่อแม่หน่อยว่า เพิ่นให้สามโต
จ้าเพิ่นให้สามตัว
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็ให้สามตัว
ค่ะ วันนี้ก็ให้สามโต
247 จ้า247มันก็เข้ากับเลขแม่พอดีกับแม่ที่ฝันว่าเห็นในเตานั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นเลข27แม่จ้ะ
ค่ะ
อันนี้เขาก็ซับเสือเอา
อืม
247เขาก็ซับเสือเอา
อ๋อหมายความว่าก็คืองวดที่แล้วนี่เพิ่นให้ก็คือเข้าสามโตเข้าทั้งบนทั้งล่าง
จ้าเขาสาม จ้า
632หรือว่า326นี่แหละเนาะ
จ้าจ้าเลขตัวนี้ล่ะ
นะคะ งวดที่แล้วเพิ่นให้มาสามโตงวดนี้เพิ่นก็ให้มาสามโตคือเก่า
สามตัว
ตัวเลขนี้บ่มีการเปลี่ยนแปลงแม่นบ่จ๊ะ
บ่จ้ะบ่เปลี่ยนแปลง
โค้งสุดท้ายก็ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ
บ่เปลี่ยนแปลงค่ะตัวเก่านี่ล่ะจ้ะ227เนี่ยค่ะ
หมายความว่าแต่ละงวดเพิ่นให้แค่สามตัวหางเดียวแม่นบ่ค่ะ
แม่มั่นใจ จ้า
สามตัวหางเดียว แล้วก็ตัวเลขนะคะ ก็เลขหยังก็แม่หน่อย
247
247
จ้า247
ตัดเลนนำเด้เนาะ
เพราะว่าตัดเลนเพราะว่ามันเข้ากับเลขแม่พอดีเลขแม่ก็ 27อันนี้มันก็เป็น247ก็เฮาก็มาตัดเอา74 27ตัดเอาจังซี่นะจ้ะซับไปซับมาจ้าก็ไปกลับนั่นล่ะเขาเอิ้นเลขโต๊ดแหม
ค่ะ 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 ไปกลับ บ่
แต่ว่าเฮาก็ซื้อเลขกลับอยู่แล้วเพราะว่าเฮาก็ซื้อตัดซื้อสองโต
ค่ะ สองตัว
หามันออกเป็นคืองวดนั่นแหมงวดก่อนแหม
ค่ะ ให้ตัดน้ำเนาะ
247 ก็24ก็ซื้อแต่ว่าถ้ามาแม่น่ะมั่นใจ27
แต่ว่าแม่ชอบที่สุดเนี่ยจะเป็น 27
27 27 จ้า
เพราะว่าเมื่อนั้นแม่บอกว่าแม่ฝันเห็นเต่า
จ้าฝันเห็นเต่า
ผีเต่าเนาะ
ผีเต่านั่นล่ะ
เต่าผีนี่ล่ะพี่น้องแม่หน่อยฝันว่าจะได้ก็แม่เมื่อนั้นเล่าสู่ FC ฟังก็ดู
ฝันว่าไปกับหลานนี่ล่ะหลานก็เลยว่า
จ้ะ
เต่าน่ะมันปีนท้องขึ้นมาแม่แม่มาเบิ่งเลขเพิ่นน่ะแม่ก็เลยไปเบิ่งเพิ่นเอิ้นย่าดอกลางเทื่อก็เอิ้นแม่
ค่ะ
มาเบิ่งเลขว่าซั่นก็เลยไปเบิ่งเลขน่ะหลานก็เลยเว้าว่า27แม่ก็เลยเอาไปเบิ่งเหลียวเบิ่งก็แดงจึ่งครึ่งอยู่
โอ้ตัวเลขนั่น
27 นั่นตัวเลขในเต่าน่ะแดงจึ่งครึ่ง27
อยู่หลังเตาบ่คือท้อง
อยู่ท้องมันเพิ่นจับขึ้นมามันปีนขึ้นปีนลงแม่เต่าน่ะแหม
ค่ะ
27เลข
ก็เลยเห็นตัวเลข
จ้า
ชัดเจนบ่แม่น้อย
ชัดเลข27คือกันแล้วก็เอาเขียนปากกาแดง
แดงจึ้งครึ่งบ่ค่ะ
แดงเลยสีแดง
บัดนี้แม่หน่อยก็เลยมันแม่นบ่
แต่ มันพอแม่เคยฝันตั้งแต่โดนแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่หลายปีแล้วเนาะเพิ่นปะข่อยนี่ล่ะฝันว่าข่อยไปหยังไปทำบุญเขาก็เลยว่า
ค่ะ
หันเด้เลขอยู่หันคือบ่ซื้อราคาอันเลขอัน45แดงจึ่งครึ่งอยู่ว่าไปเว้าให้ฟังเขาก็บ่ซื้อนำในความฝันน่ะ
ค่ะ
ฝันมาแล้วล่ะมาเว้าเขาฟังเขาบ่ซื้อนำก็ถืออยู่วาง50 บาทตะกี้แต่หลายปีแล้วล่ะ
แต่ดน
แต่โดนแล้วแต่ว่าคันข่อยเคยฝันเลขน่ะคันฝันตัวใดก็มันสิออกตัวนั้นเด้บ่เพิ่มแต่ว่าเราต้องกลับ
แต่หลายปีแล้ว ค่ะ
ซื้อเลขเราต้องกลับ
ก็แสดงว่าตัวเลขของแม่หน่อยนะคะท่านผู้ชมก็จะมีหวยซองเนาะแม่เนาะ
จ้าหวยซองของแม่
ก็จะมีหวยซอง หวยซองแต่ละงวดนี้ได้มาจะได้แค่3ตัวบ่แม่
จ้าได้สามตัว
นะคะ ได้3ตัวนะคะ งวดที่แล้วอีหยังก็523บ่ให้หยังโอ้ 563บ่
จ้า 5 5 6 3
จ้ะ
เพราะว่าแม่ได้มานั่นแม่บ่ได้ซื้อก็เลยให้ญาติทางไกลซื้อเบิ่ง แม่บ่มีเงินคันว่าคันซื้อถูกแล้วก็เขาก็สิเอามาให้อีกเลขซองน่ะก็บังเอิญก็ถูกสองงวดแล้วงวดนี้แม่ก็เลยว่าสิซื้อเล่นนำเพิ่นอยู่มันเข้ากับเลขแม่พอดี
ค่ะ ก็คืองวดที่แล้วเนาะอันแม่หน่อยบอกว่ามันเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ เพิ่นให้มาสามตัวคือกันเนาะ
จ้า
ค่ะ เลขอีหยังเกาะมันแม่นอันนี้บ่632นี่บ่แม่
632จ้า
โอ
ก็ตัดเลน้เอา คือกันแล้วก็ตัดเอาไหมคะตัดเลนเอา
ถ้าตัดเด่นมันก็จะเข้า63กับ
จ้า
32เนาะ
ก็เฮาก็จับเอา
ค่ะ
632จ้ะ
อืมอ่ะงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อย้ำตัวเลขให้ FC แน่แม่
อันเลขซองแม่ได้มากกับ247
อืม
247มันเข้ากับเลขแม่มันก็227พอดีเลขแม่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เลขแม่ 27
เลขซอง 247แม่นบ่
จ้า 247
บัดนี้เลข เต่าผี
เลขเต่าผีก็27
27
จ้าเลข 27
ค่ะ อ่ะโชว์ให้ FC เบิ่งนะคะสำหรับตัวเลขนะคะของแม่หน่อย อันนี้ก็คือ เป็นตัวเลขนะคะที่แม่เล่าให้ฟังนะคะ เป็นความฝันเนาะ
จ้าเป็นความฝัน27แต่ว่า247เนี่ยเป็นเลขซอง
ค่ะ
วัดป่า
ค่ะ นี่เด้อพี่น้องนะคะสำหรับ ตัวเลขนะคะ ตัวเลขของแม่หน่อยก็คือจะเป็นหวยซองเนาะแม่เนาะ
จ้าหวยซอง
247
247
เลขเต่าผีฝันนี่
27ค่ะ
27
จ้า
เอาบัดนี้แม่ฝันไหมแม่ฝันว่าจังใดก็ค่ะ
โอ้ยฝันว่าไป
ฮะ
ไสดอกเขาก็เลยเขาไปเป็นงานนี่ล่ะคนก็หลายหลาย
ค่ะ
เขาก็เลยว่ายายยายเจ้าของมาพี่ไปสั่น
อืม
เป็นหยังน้อคนคือหลายแต่ก็คืออยากอายไปแต่เขาเลยว่าจั่งซี้บ่ไปละข้อยว่า
ค่ะ
มันคนหลายโพดบ่กล้าไปเขาเลยว่ามาโลดเจ้าน่ะเข้ามาเพิ่นว่า
เออ
มาพี่มาพี่สิเอามีแนวให้เพิ่นว่าคนหลายๆนั่นเพิ่นบ่ให้เพิ่นละให้แต่ข้อย
อืม
เสื้อผ้าน่ะหลายหลายเสื้อผ้า
บ่
หากมีแต่ตัวใหม่ๆเด้ เอายายจะเอาไปใส่เพิ่นว่าเสื้อผ้านี่ให้เจ้าผู้เดียวนี่ล่ะผู้อื่นบ่ให้เพิ่นว่า
มีแต่ของใหม่ จ้ะ
โอ้ยคือบ่ปันเขานำแหน่ข้อยเลยว่าจั่งซี้ข้อยก็บ่อยากเอาปานใดดอกข้อยว่ามันหลายโพดข้อยว่า
อืม อืม
เอาโลดล่ะว่าน่ะ
เขาให้เจ้าผู้เดียว
เอาให้ข้อยผู้เดียวคนอยู่หั้นเขาบ่ให้เพิ่นว่าสิให้แต่เจ้าโอ้ยข้อยคืออยากอายเอาแท้ข้อยว่ามันหลายโพดข้อยว่าแบ่งเพิ่นนำแหน่
เอา แต่แม่หน่อยก็ได้เอาแม่นบ่
เอาอยู่
อืม
เสื้อผ้านี่เอาอยู่
ค่ะ
หลายหลายคนนั่นหลายคนนั่น
ค่ะ อืม
อยู่หั้นน่ะจักไปงานหยังดอกเป็นงานนี่แหละแต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านแต่ว่าหมู่บ้านน่ะคือเป็นป่าๆไปซั่นล่ะ มันก็เลยให้ ข้อยก็เลยว่าบ่อยากเอาปานใดดอกข้อย
แต่เขาก็ยัดให้
มันหลาย เขาเอิ้นเขาไปเอาเลย
อืม
เขาก็เลยคุ้มให้ข้อยเอาเขาก็เลยเอ้าคนอื่นก็เอาแต่ว่าในใจข้อยอยากแบ่งคนอื่นนำ
ค่ะ
อันเสื้อตัวนั้น
บัดนี้คือฝันส่ำนี้บ่แม่
จ้ะฝันส่ำนี้ล่ะแต่เก่าคันข้อยฝันได้มันก็ออกเดะล่ะเลข
ถ้าฝันลักษณะนี้แม่มั่นใจว่า
คันฝันลักษณะนี้ได้
ถ้าตีเป็นเลขนี้เลขที่เข้า
คันเลขเข้าคันแม่ฝันจั่งซี้น่ะ
ค่ะ
อ่า ค่อยฝัน
สรุปตัวเลขแม่ก็คือแม่มั่นใจในตัวเลขที่ให้
สรุป
FC ไปนี่
จ้า
ค่ะ
27เนี่ยมั่นใจเลย
อ่ะมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์แม่
27 ห้อยร้อยคือเก่าแล้วแม่มัก <laughs> 100%
100%
จ้า
มื้อนั้นคือว่าพันมื้อนี้พันนำบ่
บ่ว่าพันแล้วว่าเพิ่นร้อยแล้วมื้อนั้นล่ะ 100%
อ๋อ 100% นะคะ
100% แต่มื้อนั้นล่ะ
ค่ะ
มั่นใจ
100% อ่ะโอเคนะคะสำหรับตัวเลขมื้อนี้ของแม่กะ เดี๋ยวโชว์ให้ FC เบิ่งอีกนะคะ เป็น ก่อนสิจบคลิปเนาะ
จ้า
แม่ว่ามื้อนี้มั่นใจ 100% นะคะท่านผู้ชม
จ้า
สำหรับตัวเลขนะคะของแม่หน่อย มั่นใจคือเก่า
มั่นใจคือเก่าเลขตัวนี้27
ค่ะ
มั่นใจ
แคปหน้าจอนะคะ ตัวเลขหวยซอง 247 เต่าผี 27 ตัดเล่นนะคะ หวยซอง 24 27 แล้วก็ 47 แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปกลับบนล่างเด้อพี่น้องนะคะ ขอให้ FC สุขๆมันหมานสุขผู้สุขคนนะคะ แม่หน่อยขอบคุณหลายๆจ้า
จ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ